นาย
เอาบัตรให้ครับ
มีตัว C กับตัว O ไงไม่รู้ว่าต่างกันยังไง
อ่า
หมูกบ
โอเค เชี่ย อันนั้นหมูป่ะหมูป่า
ปลาหมึกกับปลา
อันเนี้ย
เนี่ยปลาหมึก
อันนี้หมู
อันนั้นหมู อืม
เขาดูแล้วนะ
กบอลังการมากไม่มีอะไรก็แค่ปลาหมึกโอ้ย
โอ้หม้อร้อนมาหม้อร้อน อ๋อเชี่ย อันนี้อะไรนะ
โจ๊กปลาหมึกกับโจ๊กปลา
ปลาหมึกกับปลา
อืม
อันนี้หมู อ๋อครบแล้วเด็กของเราอ่ะ
อืมโอ้โหเดี๋ยวปุ๊บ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 เลย
อ๋อเขา รอมาพร้อมกันไงแล้วอันนี้ผัดผักอะไรวะ
ผัดผักอะไรก็ไม่รู้กินไปเถอะมันมีอย่างเดียว
อันนี้คือกบนะครับ นี่คือกบผัดกบ ร้านเนี้ยเขาบอกว่าดังไงเขาบอกว่าอันนี้มันอยู่ถนน
เป็นนะครับ
ไม่ใช่ถนนไชน่าทาวน์อยู่ใกล้ๆกับไชน่าทาวน์มันชื่อถนนอะไรเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวตอนออกเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าถนนอะไรนะ เนี่ยอยู่ริมถนนใหญ่เลยถ้าพักอยู่ที่ไชน่าทาวน์ก็ เดินมาประมาณ2 ซอย เดินเลยไอ้ MRT ไอ้ไชน่าทาวน์อ่ะประมาณ2 ซอย รสชาติเป็นไงบ้าง เดี๋ยวลองกบเนื้อกบ อืม อืม
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยแต่ว่า
นุ่ม
รสชาติมันจะแบบ เค็มๆอ่ะซอสมันอ่ะคือเน้นเค็ม อืม ก็ได้อยู่ เดี๋ยวลองผักไม่รู้ว่าผักอะไร ผักกาดอ่ะ อืม สั่งมาแค่นี้แค่ ผัดผักเมื่ออร่อยผักอร่อย แล้วก็ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรแต่เป็นเนื้อกบอ่ะ หม้อร้อน นี่เหรอ เดี๋ยวมาลองโจ๊กหมู โจ๊กหมูร้อนๆข้นๆ อันนี้คล้ายๆบ้านเราแต่จะไม่เหมือน เมื่อครั้งที่ไปสิงคโปร์ ตัวโจ๊กมันจะแบบว่าน้ำๆหน่อยอันนี้มันจะข้นๆเหมือนบ้านเราอ่ะ เพราะว่า เราจะจืดบ้านเรานิดนึง เพราะว่าบ้านเราน่าจะมาจากไอ้น้ำซุปน้ำต้มกระดูกด้วยไงแต่นี่เขาจะแบบ รสไม่เข้มข้นเท่าไหร่แต่ว่าโอเคใกล้เคียงบ้านเรา แต่ถ้า ใครมาร้านนี้แนะนำว่าให้ลองกบเพราะว่ามัน ขึ้นชื่อ ในรีวิวนะผมก็ตามรีวิวมา มีโจ๊กหมูโจ๊กกบมีอะไรมีหมดทุกอย่างเลยอย่างที่เมื่อกี้ผม ถ่ายไปให้ดู มีเมนู แล้วก็ ใช้ ยูทิปได้ใช้เรียกบัตรยูทิปป่ะเรียกบัตรยูทิปอ่ะไอ้ที่เป็น ไทยเงินสดได้ใช้จ่ายได้แต่ถ้าสำหรับร้านน้ำอ่ะต้องใช้เงินสดนะ เพราะเขาจะแยกกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ว่าร้านน้ำอ่ะเขาจะ รับแต่เงินสดเพราะฉะนั้นก็แลกเงินสดมาด้วยแล้วกันแล้วก็เสริมเรื่องของนั่ง MRT ผมไม่ได้ซื้อบัตรของ บัตรไอ้บัตรตั๋วอาทิตย์ตั๋วเดือนตั๋วอะไรเงี้ยนะไม่ได้ซื้อบัตรที่นักท่องเที่ยวใช้กันนะ ใช้บัตรไอ้ ทางพาณิชย์ที่มันมี Wi-Fi อ่ะ แตะได้เลยหัก เงินในบัญชีเราเลย สะดวก โอเคนะ